สวัสดีครับ ร้าน AP Camping นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรีวิวเปรียบเทียบที่นอน Bestway ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ซึ่ง 3 รุ่นนี้เป็นที่นอน Bestway ที่นิยมมากๆเลยในไทยนะครับ ชาวแคมป์คนไทยเนี่ยให้การยอมรับว่า3รุ่นนี้บอกต่อกันว่ามันใช้ดีมันนอนสบายมันเป็นตัวจบนะครับ ก็เลยมีลูกค้าหลายคนมากเลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าอยากได้ที่นอน Bestway 5 ฟุตนะครับ แต่เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอารุ่นไหนดีใน 3 รุ่นนี้นะ เพราะว่าก็มีคนแนะนำทั้ง 3 รุ่นนี้ว่านอนดีเขาก็เลือกไม่ถูกว่ารุ่นไหนจะเหมาะกับตัวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ร้านเราก็จะมารีวิวให้ดูกันเลยว่า 3 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนบ้าง แล้วมันเหมาะกับคนที่ใช้งานแบบไหนเที่ยวแบบไหน เหมาะกับเราไหม ตามที่เขาแนะนำหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ วันนี้รีวิวให้ชมกันแบบชัดๆ จุใจทั้ง 3 รุ่นนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง มาเริ่มที่รุ่นแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้รุ่นแรกสุด จะมีขนาดที่เตี้ยที่สุดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรหัส 69078 นะครับ เป็นรุ่นเดียวที่มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็เป็นปั๊มออโต้นะครับ เติมลมเต็มตัดให้อัตโนมัตินะครับ มีปั๊มลมในตัวนะครับ ทุกรุ่นจะมีปั๊มลมให้ในตัว เติมลมเต็มตัดให้อัตโนมัตินะครับแรงดันตกเติมให้อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้เป็นปั๊มออโต้หรือว่าทางศัพท์ของ Bestway เขาจะเรียกว่า Always Air นะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่นอนไม่ยากมากนะครับ ไม่เป็นคนนอนยากมากที่นอนได้สำหรับไปอุทยานนะครับ เหมาะกับสายอุทยานมากเลย เพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะ มีแบตในตัวนะครับ อุทยานจะไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบนะครับ โดยส่วนใหญ่นะที่เจอมานะครับ จะเหมาะกับรุ่นนี้เพราะว่ามีแบตในตัว มีปั๊มออโต้นะครับ ไปที่ไหนก็นอนได้ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องปลั๊กไฟนะครับ ส่วนเรื่องการนอนตัวนี้ลอนจะเป็นลอนค่อนข้างหยาบหน่อยนะครับสำหรับบางคนที่หลัง sensitive กับลอนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็พอที่จะแก้ได้โดยการที่ปู topper เสริมนะครับ แล้วก็คลุมผ้าปูตรงรุ่นทับนะครับ ทุกรุ่นจะสามารถใส่อุปกรณ์เสริม topper แล้วก็ผ้าคลุมตรงรุ่นได้นะครับ ทางร้านเรามีจำหน่ายนะ ส่วนการนอนรุ่นนี้ผมลองนั่งให้ดูก่อนเลยที่ขอบนะ จะสังเกตว่าถ้านั่งที่ขอบเนี่ยจะค่อนข้างยุบนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาหนึ่งเขาออกแบบมาแรงดันมันไม่ได้เยอะมากเท่ารุ่นปั๊มไฟบ้านนะ แต่ว่าถึงแม้ว่านั่งตรงขอบแล้วจะรู้สึกเหมือนนิ่มเหมือนยุบนะครับ ให้เราลองนอนครับ ด้านหัวที่มีปั๊มลมจะเป็นหมอนในตัวด้วยนะครับ รุ่นนี้ ให้เราลองนอนนะครับ ก็จะพบว่า เมื่อเรานอนน้ำหนักกระจายไปทั้งตัวเนี่ย ไม่ได้นั่งเพื่อน้ำหนักกดทับลงจุดเดียวนะก็จะพบว่านอนสบายนะครับ ไม่ยุบไม่ยวบนะครับพลิกตัวนะครับ นอน2คนก็ถือว่าเด้งน้อยนะครับ จะไม่ให้เด้งเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่นอนลมนะอาจจะมีเด้งบ้างแต่เด้งน้อยถ้าไม่ได้พลิกตัวแรงมากจริงๆ คนข้างๆจะไม่รู้สึกน้อยครับ อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าตื่น นะก็ รุ่นนี้ เหมาะกับ เต็นท์ที่ไม่สูงมากสายท่องเที่ยวอุทยานครับ จัดได้เลยรุ่นนี้ นอนสบายระดับหนึ่ง ที่เด่นที่สุดเลยคือความสะดวกครับ กางง่าย เก็บง่ายที่สุดด้วย รุ่นอื่นจะเก็บง่าย เก็บยากกว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเก็บง่ายง่ายที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไป รุ่นถัดมานะครับ รุ่นนี้จะเป็น Bestway 69050 นะครับ รุ่นนี้ความสูงจะอยู่ระดับปานกลางนะครับ อยู่ที่ 46 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นนะ ส่วนความกว้างความยาวทุกรุ่นเท่ากันหมดนะครับ กว้างที่ประมาณ1.50 เมตรยาวที่ 2 เมตรนะครับ ตัวนี้สูง 46 นะครับ ตัวเมื่อกี้ 69078 นะครับ ลืมพูดไป ตัวนั้นจะสูงอยู่ที่ 36 จะเตี้ยกว่ารุ่นนี้รุ่นตรงกลางเนี้ย10 เซนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 46 เซน รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2024 นะ อยู่ 2,000 กลางๆนะครับ ก็จะต้องเป็นรุ่นประหยัดหน่อย แต่ว่าใช้งานนอนสบาย แต่การใช้งานเนี่ย ก็จะต้องดูแลเพิ่มมากขึ้นนิดนึง โดยการเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ปั๊มลมในตัวนะครับ บิดขึ้นสูบเข้านะครับ บิดลงดูดออกนะครับ แต่ว่าเวลาลมเต็มเนี่ย เราจะต้องสังเกตที่ หน้าลอนบน top บนนะครับ ถ้าหน้าลอนขึ้นเต็มครบเมื่อไหร่ลองเอามือกดดูว่าแน่นนะครับ เราจะต้องปิดปั๊มลมเองนะ รุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่นปั๊มออโต้นะครับ มีปั๊มลมในตัวเสียบปลั๊กสูบนอนได้เลยนะครับ ส่วนการนอนนะครับ การนั่งเนี่ยก็โอเคนะครับ การยุบตัวจะน้อยกว่ารุ่น 78 นะครับ ยุบบ้างแต่ยุบน้อยนะครับสำหรับการนั่งขอบนะที่น้ำหนักกดทับลงจุดเดียวนะครับ อันนี้ผมน้ำหนัก 60 นะครับ ยกขาขึ้นลอยเลยนะครับ ก็ยุบประมาณนี้เนาะ ส่วนการนอนนะครับ กระจายน้ำหนักนะครับ ลองนอนดูก็พบว่า ไม่ยุบไม่ยวบหลังไม่โค้งนะครับ ไม่น่าจะปวดหลังเนอะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหลังอะไรมากนะครับ ความแน่นความแข็งนะครับ ก็จะแข็งขึ้นมาอีก step หนึ่งจากรุ่น 78 นะครับ รุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นอนสบายในราคาคุ้มค่านะครับ รุ่นนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ ต้องการอยากได้ที่นอน Bestway นะครับ งบประมาณเริ่มต้นอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ก็เลือกรุ่นนี้ได้ถือว่าเป็นที่นอน Bestway ที่ราคาไม่แพงนะครับ ในราคาคุ้มค่ามาก นอนสบายใกล้เคียงกับรุ่นบนๆท็อปๆเนอะเพียงแต่ว่า เราจะต้องคอยเติมลมสูบลมปิดปั๊มลมเองแค่นั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนอนรุ่นถัดไปกันเลยนะครับ รุ่นท็อปสุดมาถึงรุ่นนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ เป็น Bestway นะครับ รหัส 69160 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งออกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2024 นะครับ เป็นรุ่นที่มาแทนรุ่นท็อปพี่ใหญ่เดิมนะครับ อันนี้เป็นพี่ใหญ่ใหม่นะ รุ่นเดิมจะเป็น 69037 นะครับ ที่เรารู้จักกันมาอย่างยาวนานประมาณ 3-5 ปี รุ่นนี้เขามาแทนแล้วครับ รหัส 69037 ไม่ได้ผลิตแล้วนะ เปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ ก็คือจะต่างจากเดิมตรงที่ปุ่มสามารถปรับระดับความแข็งได้นะครับ จากเดิมที่เป็น 1 2 3เนอะตัวนี้จะปรับได้อิสระ ปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปดูในคลิปแยกนะครับ ที่ผมทำรีวิวของรุ่นนี้ไว้นะครับ สามารถไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้จะมาเปรียบเทียบ กับรุ่นอื่นๆให้ฟังนะครับ จะรีวิวคร่าวๆเนอะเรื่องการนอนรุ่นไหนเหมาะกับใครอะไรอย่างนี้เนาะ รุ่นนี้นะครับ นี่ผมลองนั่งที่ขอบนะครับ ยกเท้าขึ้นลอยนะครับ ก็จะพบว่าการยุบตัวของที่นอนในการนั่งขอบเนี่ยน้อยมากๆ น้อยที่สุดในบรรดา 3 รุ่นนี้เลย น้อยกว่ารุ่น 50 ด้วยนะครับ ส่วนความสูงรุ่นนี้จะอยู่ที่ 51 เซนนะครับ สังเกตเข่านะครับ จะสูงกว่าเข่าท่วมเข่าเลย ตัวรุ่นเมื่อกี้จะอยู่ใต้เข่านะแล้วก็ตัวรุ่น 78 จะอยู่ที่ครึ่งแข้งนะครับ ประมาณครึ่งแข้งเนอะการลุกการนอนอาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะ หรือว่า สูงอายุแข้งขาไม่ดีนะครับ 2 รุ่นนี้จะเหมาะกว่านะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นปั๊มออโต้เหมือนกันนะครับ สูบลมเต็มตัดให้อัตโนมัติ แรงดันตกเติมให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าจะต้องเสียบปลั๊กไฟบ้านทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนนะครับ มีรูชาร์จ USB มาให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการชาร์จมือถือนะครับอ่ะลองนั่งดูแล้วถือว่ายุบน้อยนะเดี๋ยวลองนอน อันนี้ผมสูบไว้ในระดับแข็งสุดนะครับ ของรุ่นนี้นะปรับระดับได้ ครับ นอนเนี่ยโอ้โหแทบไม่ยุบเลยครับ แน่นๆแต่ไม่แข็งนะนุ่ม เรียกว่านุ่มแน่นครับ นอนสบายสองคนเนี่ย นอนสองคนพลิกตัวอีกคนแทบไม่รู้สึก พูดง่ายๆว่า ใกล้เคียงกับที่นอนที่บ้านมากๆนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ที่นอนลมเนอะแล้วกลัวว่าที่นอนลมเนี่ยมันจะยุบมันจะยวบมันจะเด้งไหมผมบอกได้เลยว่า Bestway ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มันจะค่อนข้างแน่นนะนอนสบายไม่ยวบไม่เด้งเนอะ สำหรับ3รุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนี้จะเหมาะกับ คนที่ต้องการแบบ ไปแคมปิ้งแบบสายสุด ไปแคมปิ้งแบบไม่สบาย ไปตกระกำลำบาก ไปประสบภัยไม่เอานะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าจะเหมาะกับ ลานกางเต็นท์เอกชนนะครับ ที่มีปลั๊กไฟให้เสียบนะ ตัวนี้มันจะต้องยังต้องใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ หรือว่าบางคน มีแบตเตอรี่นะครับ ที่มีช่องเสียบปลั๊กไฟก็ใช้ได้นะครับ หรือจะต่อจากบนรถมานะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์แปลงเป็นไฟบ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 100 วัตต์นะครับ ก็ไม่เยอะมาก ประมาณ 85-100 วัตต์นะครับ อินเวอร์เตอร์สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราไปที่ไม่มีปลั๊กไฟจริงๆนะครับ สามารถใช้ ปั๊มลมแบบนี้นะครับ ก็สูบได้เหมือนกันนะ สูบเข้า วาล์วข้างๆตรงนี้นะครับ รวมทั้งรุ่น 69050 ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ปั๊มลมตัวนี้ได้ในกรณีที่เราไปพื้นที่ที่ไม่มีปลั๊กไฟอุทยานต่างๆนะครับ สมมุติว่าเราซื้อที่นอนรุ่นนี้มาแล้วนะ ไม่อยากจะต้องไปเสียเงินซื้อรุ่น 78 ที่มีแบตในตัวอีกรอบนะครับ ก็มาซื้อตัวนี้เพิ่มได้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000นะครับ สูบที่นอน รุ่นที่ใช้ไฟบ้านได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ เป็นสายอุทยานจ๋าๆเลยไปเที่ยวอุทยานบ่อยๆ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้นอนยากมากนะ ไปจบที่รุ่น 69078 น่าจะเหมาะสมกว่าครับ อันนี้รีวิวครบ 3 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟัง สรุปเปรียบเทียบนะครับ ที่นอน Bestway ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ไล่จากฝั่งนี้เนาะ 69078 นะครับ 69050 นะครับ 69160 นะครับ รุ่นไหนเหมาะกับใครบ้าง เริ่มจากรุ่นแรกเลย 69078 เหมาะกับคนที่ไปเที่ยวอุทยานนะครับ เน้นไปเที่ยวอุทยาน ไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบนะครับ รุ่นนี้จะใช้งานสะดวกที่สุดนะครับ มีแบตในตัวไปที่ไหนก็ได้นะครับ สูบใช้นอนได้เลยนะครับ ความแน่นจะแน่นน้อยที่สุดใน3รุ่นนี้นะครับ อาจจะถ้าตอนนั่งนะ อาจจะมีการยุบมีการยวบบ้าง แต่ตอนนอนเรากระจายน้ำหนักลงเต็มแผ่นหลังนะครับ ก็ไม่มีอาการยุบการยวบให้เห็นนะครับ ส่วนรุ่นถัดมานะครับ รุ่นนี้ 69050 รุ่นนี้เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแคมปิ้งนะอยากได้ที่นอน Bestway ที่นอนดีในราคาคุ้มค่านะครับ จบที่ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าจะต้องเสียบปลั๊กไฟเนอะแล้วก็คอยเปิดปิดปั๊มลมเมื่อสูบลมเต็มนะครับ เมื่อตอนดูดออก ก็ สามารถใช้ปั๊มในตัวดูดออกได้ ส่วนรุ่นถัดไปนะครับ รุ่นสูงสุดเลย 69160 นะครับ เหมาะกับคนที่สายสุด ฉันต้องการนอนสบายที่สุด ไปแคมป์ ยังไงให้เหมือนนอนรีสอร์ท ไปแคมป์ยังไงให้เหมือนนอนโรงแรมนะ ไปจบที่รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ทั้ง 3 รุ่น สามารถ เสริมความสบายเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย topper แล้วก็ผ้าปูงานสานตัดตรงรุ่นนะครับ ทั้ง 3 รุ่นถ้าซื้อครบชุดที่นอน topper ผ้าปู 3 อย่างนะครับ จะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ซื้อครบชุดจะ ถูกกว่าจะมีส่วนลดให้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเรื่องส่วนลดสอบถามเข้าไปทางเพจ Facebook AP Camping ได้เลยครับ อันนี้มีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผม ก็สำหรับที่นอน 3 รุ่นนี้นะครับ รีวิวจบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ ยังมีข้อสงสัยนะครับ ว่า3รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงในคลิปผมอาจจะพูดไม่หมดเนาะก็สอบถามเพิ่มเติมมาทางหน้าเพจได้นะครับ หรือว่าจะมาลองนอนที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับ มาลองนอนก่อนได้ว่า เราชอบไหมตรงกับความต้องการที่เราตามหาไหมนะครับ ก็มาลองนอนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบรีวิวการเปรียบเทียบที่นอน 3 รุ่นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า มีสินค้าดีๆ จะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง AP Camping กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ